สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> วันนี้วันที่ 29 พฤษภาคม 2567 นะคะ วันนี้จะไปกรุงเทพค่ะ ไปกรุงเทพนะคะกำลังเตรียมตัว จะไปกรุงเทพ <laughs> ออกบ้าน 9 โมง วันนี้รถออก 11 โมงครึ่ง รถทัวร์สมบัติทัวร์นะคะ ออก 11 โมงครึ่ง <laughs> พ่อกับแม่กินข้าวอยู่ จัดข้าวให้พ่อแม่เสร็จแล้ว เดี๋ยวตอนนี้กำลังจะไป เดี๋ยวไปดูพ่อกับแม่ก่อนนะคะ อุ๊ยมืด <laughs> นี่แม่อิ่มแล้วเหรอ แม่กินข้าวอิ่มแล้ว มันจะไปกรุงเทพ <laughs> แม่กินข้าวอิ่มแล้วนะ <laughs> กินข้าวอิ่มแล้วเดี๋ยวไปกรุงเทพนะ ไป3 วันเดี๋ยวกลับ ไปอักได้จุ๊บ ถ่ายไว้ เอ้พ่อกินข้าวอยู่ ดูดูดู พ่อกินข้าวเต็มชามพ่อกินข้าวเต็มชามเลย อุ้ยไฟดวงนี้เริ่มเปิด เดี๋ยวไปเปิดก่อน เดี๋ยวหน้าไม่หล่อ พ่อจ๋า ไปกรุงเทพ3 วันนะแนะมองกล้องดิ มองกล้องดิ มองโทรศัพท์สิ มองโทรศัพท์ ไหนแม่เอายิงหลัง ยิงหลัง เดี๋ยวไปกรุงเทพ3 วันนะ เดี๋ยวมานะ โอเค รักนะจุ๊บจุ๊บ อะ แม่มาด้วยนะ
กินข้าวมากินข้าว
ฮะ ก็กินไปแล้ว กินกล้วยกินอะไรแล้วล่ะ
มากินข้าว
เดี๋ยว
มันยังไม่กินข้าว
กินแล้วกินกล้วยแล้วกินยาไปแล้ว แล้วก็กินข้าวไป 2-3 คำ
หืม
กินข้าวแล้วนี่ไงห่อข้าวเหมือนนี่ไง นี่ไง พ่อกินไปดิ นี่ไง นี่ไง ข้าวมันกินไปแล้ว ข้าวเหนียวไก่ โอ้ยดูผมพ่อดิ ผมยุ่งแล้ว ผมพ่อยุ่งแล้ว โอ้คนหล่อผมยุ่ง คนหล่อผม ไอ้หล่อเนี่ย เดี๋ยวมานะ เดี๋ยวมานะ ยิ้มก่อน ยิ้มก่อน เอ้ยดิ อ่ะ กินข้าวต่อนะ ทายาอะไรให้เรียบร้อยแล้วนะ
อืม
ทายาอะไรให้เรียบร้อยแล้วนะนี่ดูกล้อง
โชคดี
ดูกล้อง
โชคดีโชคดี
จ้า ขอบคุณค่ะ
เดินทางปลอดภัย โชคดีลูกจ้า
โอ้ยพี่หนุ่ยมา ฮะอะไรอ่ะ
แหนม
อ้าว <laughs> โอ้ยพี่หนุ่ยให้แหนมด้วย
ให้แหนมไปด้วย ฝากไปให้เด็ก
โอ้ยนะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะเดี๋ยวพี่หนุ่ยไปส่งเดี๋ยวพี่หนุ่ยไปส่งปากทาง เดี๋ยวพี่หนุ่ยไปส่งปากทางเอ้ยพี่หนุ่ยเอา